สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมคืออะไร รวมไว้ให้เล่มนี้ นะ หนังสือที่รวมเรื่องของกรรม เพื่อการแก้กรรมสิ้นกรรมดับกรรมที่ถูกต้อง เราอยากจะแก้กรรมอยากจะสิ้นกรรมพ้นจากเวรจากกรรมทั้งหลาย ต้องรู้จักหน้าตาของกรรมก่อน ว่ากรรมมันคืออะไร เหมือนพระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการ พบนางกัลยาณีในชนบทหญิงงามในชนบท ก็เข้าไป ในเมืองหา ชาวบ้านก็ถามว่า ท่านมหาคลายบอกอยากมาหาหญิงงาม ชื่ออะไรเหรอไม่รู้เหมือนกัน โคตรอะไรนามสกุลอะไรไม่รู้ สูงหรือต่ำไม่รู้ดำหรือขาวไม่รู้ อ้วนหรือผอมก็ไม่รู้ถามอะไรก็ไม่รู้แล้วจะหาเจอไหม ไม่เจอ โยมอยากจะแก้กรรมแต่ยังไม่รู้จักเลยกรรมคืออะไร บางคนคิดว่ามีเจ้าเวรในกรรมใหญ่โตสั่งดลบันดาลให้คนนั้นเป็นนั้นเป็นนี้ เข้าใจผิดพระเจ้าบอก นะ เพราะพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ไม่มีใครบันดาล ปฏิเสธ พราหมณ์ทั้งหลายที่เขาเชื่อว่า มีอิศวรบันดาลมีพรหมบันดาล ซึ่งพระศาสดาตรัสไว้หลายพระสูตรมา เรามาเข้าใจเรื่องกรรมก่อน เรื่องกรรมเนี่ยพระองค์บอกกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ อย่างแรกคืออะไร กรรมคืออะไรข้อแรกเลย พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาคือกรรม นะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าเจตนาเป็นอย่างไร นะมันโยงไปถึงเรื่องจิตมโนวิญญาณด้วย อันที่สองเหตุเกิดของกรรมนิทานสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ ผัสสะสัมผัสทางตาหู จมูกลิ้นกายใจนี้เป็นเหตุเกิดของกรรม ข้อต่อมาควรรู้อะไรอีกเรื่องกรรม ควรรู้เวมัตตตาแห่งกรรมแปลว่าความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน